เมื่อ เราได้บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตักพอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ ค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายๆกับตอนที่เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ แล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบานให้แจ่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจว่างๆนะจ๊ะ คราวนี้เราก็มาสมมุติว่า ภายใน ร่างกายของเรานั้น ปราศจากอวัยวะ สมมติว่าไม่มีปอดตับม้ามไตหัวใจเป็นต้น ให้เป็นที่โล่งๆว่างๆเป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง กลวงภายใน คล้ายๆท่อแก้ว ท่อเพชรใสใส เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง เป็นที่โล่งๆว่างๆกลวงภายใน คล้ายๆท่อแก้ว ท่อเพชรใสใส คราวนี้เราก็มานึกทบทวน ถึงคำสอนของพระเดชพระคุณ หลวงปู่ ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ที่ท่านสรุป ธรรมปฏิบัติเอาไว้ว่า หยุดเป็นตัวสำเร็จ ตั้งแต่เบื้องต้น จนกระทั่งเป็นพระอรหันต์ หยุดนี่หมายถึง เอาใจที่แวบไปแวบมาเนี่ย เอามาหยุดเอามานิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7ซึ่งอยู่กลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ ท่านให้หยุด อย่างเดียวเนี่ย เรื่อยไปเลย ตรงนี้แหละตรงฐานที่7ตลอดไป ตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งเป็นพระอรหันต์ ไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้เลย จะเห็นได้ว่าการปฏิบัติธรรมนั้นง่าย ต่อการปฏิบัติ ธรรมะแม้เป็นของลึกซึ้ง แต่ก็ง่ายต่อการเข้าถึง เมื่อเราทราบ ถึงวิธีการปฏิบัติ ตามที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ วัดปากน้ำภาษีเจริญ ท่านได้ อบรมสั่งสอนมาอย่างนั้น คือหยุดอย่างเดียว แล้วท่านก็บอกว่า หยุด นิ่งอยู่กลางกายฐานที่7แล้วก็ให้ตรึกนึกถึงดวงใส หยุดอยู่กลางดวงใสใส ดวงใสที่ใสเหมือนกับเพชรลูก ที่เจรไนแล้ว ไม่มีตำหนิ ไม่มีขีดข่วนคล้ายขนแมวโตเท่ากับแก้วตา ท่านให้ตรึกคือนึกเบาๆ ถึงดวงใสๆที่ใสเหมือนเพชร กลมรอบตัวเหมือนดวงแก้ว โตเท่ากับแก้วตา ก็ประมาณปลายนิ้ว ก้อยหรือนิ้วนางประมาณนั้น หรือนึกถึงเพชรสักเม็ดหนึ่ง ข้อปฏิบัติข้อแนะนำในการปฏิบัติที่นึกถึง ดวงใสๆนี้เนี่ย ท่านต้องการให้เป็นสากล หมายถึงว่ามนุษย์ทุกคนในโลก สามารถปฏิบัติได้ โดยไม่ขัดแย้งกับความเชื่อ ในสิ่งที่ตัวนับถือ ไม่ขัดแย้งเกี่ยวกับเรื่อง ศาสนาความเชื่อ ไม่ว่าจะเป็นคริสต์พุทธมุสลิมฮินดูซิกหรือศาสนา อื่นๆที่นอกเหนือจากนี้ก็ตาม นี่ท่านให้ตรึก เป็นดวงใสๆเป็นเพชรสักเม็ดหนึ่ง กลมรอบตัว กลมเหมือนโลก เหมือนดวงอาทิตย์ เหมือนดวงจันทร์หรือดวงดาว ในอากาศ ซึ่งเป็นของสากล ที่ทุกคนในโลกสามารถมองได้ โดยไม่ขัดแย้งกับความเชื่อ ในสิ่งที่ตัวนับถือนะ นี่คือความสากล และท่านก็สอนให้หยุดนิ่งไป ให้ภาวนาสัมมาอรหัง สัมมาอรหังเรื่อยไปเลย สัมมาอรหังนั่นก็แปลว่า สัมมาแปลว่าทำให้มันถูก ให้มันดีให้มันชอบ ทำให้มันถูกให้มันดีเนี่ย ที่ถูกที่ควรที่ชอบ อรหัง และจะไกลจากสิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่ไม่บริสุทธิ์ คือกิเลสอาสวะ จะเห็นว่าแม้แต่คำภาวนาก็เป็นสากล เป็นสากล ถ้าจะนึกถึง คำแปล แต่ในแง่ของการปฏิบัติจริงๆนั้น เราไม่จำเป็นต้องนึกถึงความหมาย ว่าแปลว่าอะไร นึกว่าคำภาวนานี้เนี่ย เป็นประดุจ อาวุธคู่กายคู่ใจของเราทีเดียว ที่จะประคองใจให้หยุดนิ่งอยู่กับดวงใสๆซึ่งใครก็ภาวนาได้ โดยไม่ตะขิดตะขวงใจเลย จะไม่นึกถึงความหมายก็ได้ แม้นึกถึงความหมายก็ไม่ขัดแย้งกับความเชื่อ หรือสิ่งที่ตัวนับถือ ภาวนากี่ครั้งก็ได้ ไม่ได้กำหนดกฎเกณฑ์ จนกว่าไม่อยากจะภาวนา อยากจะอยู่นิ่งๆที่กลางดวงใสๆเรื่อยไปเลย และไม่ช้าก็จะถูกส่วนไปเอง พอถูกส่วนก็จะต้องตกศูนย์ จากฐานที่7ไปฐานที่6ไปยกดวงธรรม ที่ทำให้เป็นกายมนุษย์หยาบ ใสบริสุทธิ์โตจากฟองไข่แดงของไก่ ลอยขึ้นมาที่ฐานที่7 ดวงธรรมดวงนี้เนี่ย คือธรรมที่ทำเป็นกายมนุษย์หยาบนี้ก็เป็นของสากล คือ ชีวิตมนุษย์ จะอยู่ได้ ก็เพราะธรรมดวงนี้ยังเจิดจ้าอยู่ ถ้าธรรมดวงนี้ดับชีวิตก็ดับไปด้วย มีอยู่ทุกคนในโลก ไม่ว่าจะเชื้อชาติศาสนาหรือเผ่าพันธุ์ใดก็ตาม ต้องมีธรรมดวงนี้ ที่เรียกว่าธรรม ที่ทำให้เป็นกายมนุษย์หยาบ คำว่าธรรมแปลว่าทรงรักษาเอาไว้ คือรักษากายมนุษย์หยาบให้คงอยู่ เป็นรูปเป็นร่าง ให้มีชีวิตอยู่ไม่ตาย ให้หายใจได้กินอาหารได้ขับถ่ายได้เคลื่อนไหวได้ ดูได้ฟังได้ดมได้ดื่มได้ ธรรมดวงนี้แหละ บังคับอยู่ เมื่อตกศูนย์ไปแล้วก็ดวงนี้จะลอยขึ้นมาที่ฐานที่7จะสุขใส มาพร้อมกับความสุข กับความบริสุทธิ์ ดวงนี้พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านเรียกว่า ดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน หรือดวงปฐมมรรค แปลว่าหนทางเบื้องต้น ที่จะไปสู่อายตนะนิพพาน อายตนะนิพพานก็คือชีวิตที่เป็นนิรันดร์ เป็นบรมสุข ดังคำว่า นิพพานัง ปรมังสุขขัง นิพพานเป็นบรมสุขคือสุขอย่างยิ่ง สุขกว่าการได้ดู ได้ฟัง เสียงเพราะๆดูสิ่งที่ชอบ ดมกลิ่นหอมๆได้กินได้ดื่มสิ่งที่ชอบ ได้สัมผัสสิ่งที่นุ่มนวล ชวนเพลิน มันดีกว่านี้เยอะ มากกว่าการที่ มีตำแหน่งสูงๆมีบริวารมากๆมีคนสรรเสริญเยินยอ มากไปด้วยโภคทรัพย์สมบัติ ปกครองโลกได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ สุขมันมากกว่านั้นเยอะ ดวงใสๆนี่แหละคือต้นทางจะไปถึงตรงนู้น ที่เป็นบรมสุข คำว่านิพพานเนี่ยมีมานานแล้ว มีมาก่อนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะบังเกิดขึ้น แม้แต่ใน ไตรเพท ศาสนาพราหมณ์ หรือศาสนาพรหมนะ ท่านก็ยังเรียกว่าตรงนี้เป็นนิพพาน หมายถึงที่ที่เป็นนิรันดรมีสุขเป็นนิรันดร คำว่านิพพานในความหมายของ ที่มีมาก่อนพระพุทธศาสนามันเกิดขึ้น นี่ตรงนี้ แต่พระพุทธเจ้าแต่ค้นพบ ว่าสิ่งที่เขาหมายตรงนั้นน่ะมันยังไม่สมบูรณ์ ยังเป็นนิพพานไม่สมบูรณ์เป็นนิพพานชั่วคราว ชั่วคราวเท่านั้นแหละ แต่นี่เป็นนิพพานถาวร เป็นนิรันดรอย่างแท้จริง โดยญาณทัศนะอันบริสุทธิ์ที่ ปราศจากกิเลสอาสวะสังโยชน์ ต่างๆใจท่านบริสุทธิ์ล้วนๆไม่มีความโลภไม่โกรธไม่หลง ใครจะชื่นชม ยินดี ใครจะชื่นชมหรือด่าว่าท่านก็เฉยๆไม่มียินดียินร้าย ไม่เหมือนกับผู้ที่มนุษย์เคารพนับถือว่าเป็นผู้สูงสุดนั้น ถ้าทำถูกใจก็ชอบ ถ้าไม่ถูกใจก็ลงโทษ คือยังมีความยินดียินร้าย แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่มีความ ยินดียินร้ายเลย ใจท่านจึงบริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นการเห็นการรู้ของท่านเนี่ย จึง ถูกต้องสมบูรณ์ แต่ผู้ที่ยังมีความยินดียินร้ายอยู่นั้นน่ะ มันยังไม่สมบูรณ์ นี่มันเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นปฐมมรรคนี้คือต้นทางที่จะไปสู่อายตนะนิพพาน จะต้องผ่านดวงธรรมต่างๆดวงศีลสมาธิปัญญาวิมุตติ วิมุตติญาณทัศนะ ซึ่งจะเป็นจุดสว่างอยู่ตรงกลางดวงนั่นแหละจุดเล็กๆพอเข้าถึงก็ขยายมาเป็นดวง ยกเว้นดวงสุดท้ายคือดวงวิมุตติญาณทัศนะกลางดวงนั้น จุดสว่างขยายมาเป็นกายนี่ที่อัศจรรย์ แล้วก็จะเห็นกายในกาย กายมนุษย์ละเอียดเหมือนตัวเรา ซึ่งเป็นเจ้าของ ท่านหญิงเหมือนท่านหญิงท่านชายเหมือนท่านชาย นั่งสมาธิหันหน้าออกไปทางเดียวกับตัวของเรา แล้วก็จะเข้าถึงกายทิพย์หยาบละเอียด รูปภพหยาบละเอียดอรูปภพหยาบละเอียด กายธรรมโคตภูหยาบละเอียด กายธรรมพระโสดาบันหยาบละเอียด กายธรรมพระสกิทาคามีหยาบละเอียด กายธรรมพระอนาคามีหยาบละเอียดแล้วก็กายธรรมพระอรหันต์หยาบละเอียด18กาย แต่ละกายขั้นด้วยดวงธรรม6ดวง6ดวงกาย6ดวงกาย18กายนับเอาตั้งแต่กายมนุษย์หยาบที่เราอาศัยนั่งปฏิบัติธรรมนี่แหละ ถึงกายธรรมอรหันต์ ทั้งหมดนี้คือ ทางเดินของใจ เป็นแผนผังของชีวิต เป็นชีวิตภายในที่ปราณีตเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆบริสุทธิ์ขึ้นไปเรื่อยๆกายมนุษย์ละเอียดบริสุทธิ์กว่ากายมนุษย์หยาบ กายทิพย์บริสุทธิ์กว่ากายมนุษย์ละเอียด กายรูปภพบริสุทธิ์กว่ากายทิพย์ กายอรูปภพบริสุทธิ์กว่ากายรูปภพ กายธรรมโคตภูบริสุทธิ์กว่ากายอรูปภพ กายธรรมพระโสดาบันบริสุทธิ์กว่ากายธรรมโคตภู กายธรรมพระสกิทาคามีบริสุทธิ์กว่ากายธรรมพระโสดาบัน กายธรรมพระอนาคามีบริสุทธิ์กว่ากายธรรมพระสกิทาคามี กายธรรมพระอรหันต์บริสุทธิ์กว่ากายธรรมพระอนาคามี เป็นชีวิตภายใน ที่เลื่อนระดับไปเรื่อยๆ สูงขึ้นบริสุทธิ์ขึ้นไปเรื่อยๆมีอยู่ทุกคนในโลก ไม่ว่าจะเชื้อชาติศาสนาและเผ่าพันธุ์ใดก็ตาม มีอยู่ เพราะฉะนั้นการศึกษาวิชาธรรมกายก็คือการเรียนรู้เรื่องของชีวิต ไม่ได้ขัดแย้งกับความเชื่อดั้งเดิมเลย เมื่อเราเรียนภาษาอังกฤษ ต่อมาก็เปลี่ยนมาเรียนภาษาไทยบ้าง มาเรียนภูมิศาสตร์บ้างประวัติศาสตร์บ้าง มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับความเชื่ออะไร ก็เปลี่ยนวิชาเรียน แต่นี่เป็นวิชาชีวิต ซึ่งเป็นสิ่งที่ เราต้องเรียนรู้ ชีวิตหลายๆระดับก่อนที่ กายหยาบจะแตกดับไป หรือพูดง่ายๆก่อนตาย ควรจะได้รู้จักชีวิตทุกระดับ ว่ามันเป็นมากันอย่างไร มันน่าเสียดายว่าเราเกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว ไม่ให้โอกาสตัวเอง ศึกษา ชีวิตภายใน ความรู้ภายใน ซึ่งมีความจำเป็นต่อชีวิตของเรา มีหลากหลายหลายระดับ โดยไปคิดเอาเองเนี่ยปิดหูปิดตาตัวเองด้วยความเชื่อดังเดิม ว่าจะไปขัดแย้งเนี่ย กลัวจะมาเปลี่ยนศาสนาบ้าง เลยปิดหูปิดตาตัวเอง ที่จริงความเชื่อนะควรเอาไว้บนหิ้ง แต่ความจริงของชีวิตนี่เราต้องพิสูจน์ต้องศึกษา ต้องเรียนรู้ ความรู้ภายในเนี่ยจะแตกต่างจากความรู้ภายนอก ภายนอกยิ่งเรียนยิ่งเครียด เพราะว่าจะต้องใช้ระบบของความคิด ท่องจำขีดเขียนพูดคุย แต่ความรู้ภายในนะมันหยุดอย่างเดียว ยิ่งเรียนจิตยิ่งบริสุทธิ์ ยิ่งบริสุทธิ์ยิ่งมีความสุข ใจยิ่งขยายเป็นมหากรุณา มีความรักต่อเพื่อนมนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลายด้วยความบริสุทธิ์ใจ ไม่มีความเห็นแก่ตัว มีแต่เห็นแต่โลก ต่อส่วนรวม นี่ หลักวิชามันเป็นอย่างนี้ เรียนแล้วจะเกิดประโยชน์ ไม่มีโทษเลยแม้แต่นิดเดียว แต่ความรู้ทางโลกเนี่ย เรียนแล้วนี่ยังมีโทษ เหมือนลูกระเบิดที่ไม่มีสลักนิรภัยนะ อันตราย อันตราย และก็เรียนมาก็เพื่อประกอบอาชีพ ให้ได้ปัจจัยสี่มาเลี้ยงชีวิตแค่นั้นแหละ ชีวิตเรากับชีวิตครอบครัว พวกพ้องบริวาร แต่ไม่ได้ทำให้ชีวิตปราณีขึ้น ทั้งๆที่ชีวิตต้องแตกดับ ดังนั้นถ้าจะให้ชีวิตสมบูรณ์เป็นชีวิต 200% แล้วก็ ธุรกิจกับจิตใจต้องไปด้วยกัน ทำมาหากิน กับการปฏิบัติธรรม จะแยกออกจากกันไม่ได้ ทำมาหากินเป็นชีวิตภายนอก 100% ทำให้ประสบความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจการงาน ได้ทรัพย์มา เลี้ยงชีพ ชีวิตภายในอีก 100% เป็นชีวิตที่เราต้องรู้ไม่รู้ไม่ได้ เพราะว่าชีวิตจะต้องแตกดับสักวัน แตกดับแล้วต้องไปปรโลก ไม่ว่าเราจะมีความเชื่อหรือไม่เชื่อว่าปรโลกมีหรือไม่มีก็ตาม ตายแล้วต้องไป ไอ้ที่เราไม่เชื่อว่ามีก็เพราะเราไม่เห็น คนที่ตายแล้วก็ไม่มาบอกเรา เราก็เลยไม่เชื่อคิดตื้นๆสั้นๆแค่นี้ แต่ว่าผู้รู้ที่มีตาดีๆเนี่ย อย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอรหันต์ผู้มีรู้มีญาณมีฌาน เขาเห็น เขาจึงมาบอกเล่าให้เราฟัง ว่ามันมีจริงๆ เพราะฉะนั้นถึงแม้เราไม่เชื่อก็เผื่อเหนียว เผื่อเหนียวทำอย่างไร เผื่อเหนียวก็คือต้องศึกษาด้วยเรียนรู้ด้วย ปฏิบัติธรรมด้วย เผื่อเหนียวเอาไว้ว่ามันมีเนี่ย เราจะได้ปลอดภัยในชีวิต ถ้ามันไม่มีก็เจ้ากันไป นี่คือชีวิต 200% ที่ เราควรจะมี ระหว่างที่เรายังมีชีวิตอยู่ที่ความเป็นยังอยู่กับตัวเรา แต่ความเป็นมันไม่อยู่เขาเรียกว่าความตาย ธาตุเป็นมันออกไปเหลือแต่ธาตุตาย ต้องเข้าใจนะลูกนะ แล้วก็อย่าลืมสิ่งที่หลวงพ่อได้แนะนำเอาไว้ในเบื้องต้น เกี่ยวกับการปฏิบัติ คงจะจำกันได้ เห็นดวงผุดหรือองค์พระผุดมาเหมือนน้ำพุ ก็ให้ดูกันเรื่อยไป ถ้ามีนิมิตเลื่อนลอยก็อย่าไปหวั่นไหว อย่าไปติดใจ แล้วก็อย่าไปติดตามให้ดูเฉยๆมีอะไรให้ดูก็ดูไป ดูไปเรื่อยๆอย่างสบายๆโดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้น ใครเหนื่อย ใครง่วง ใครเพลีย ใครนั่งแล้วมันตึงก็ปล่อยให้มันหลับไป ในกลางกาย อู่แห่งทะเลบุญ พอตื่นมาสดชื่นแล้วก็ลงมือปฏิบัติธรรมใหม่ ใครเมื่อยก็ขยับฟุ้งก็ลืมตา แล้วก็ว่ากันใหม่ นะจ๊ะ ให้ลูกทุกคน สมหวังดังใจในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ทุกๆคนนะลูกนะ ต่างคนต่างทำกันไปเงียบๆ